สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องของ Data Structures and Algorithms Overview นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็น topic ที่มีชื่อว่า Minimum Spanning Tree นะครับ ก็ Minimum Spanning Tree นะครับผมเป็น algorithm อย่างหนึ่งที่เราจะใช้ในเรื่องของกราฟนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นไปในเรื่องของ algorithms นะครับผมผมก็จะขอยกตัวอย่าง scenario ก่อนนะครับผมว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เราสามารถที่จะนำมา mapping กับตัว minimum spanning tree ได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมผมอยากจะยกตัวอย่างเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเราอ่ะมีทั้งหมดเอ่อ city ทั้งหมดเอ่อเจ็ด city นะครับผมโดยที่ประกอบไปด้วย A ถึง F G นะครับผมถึง G นะครับผม A ถึง G ก็คือ A B C D E F G นะครับ ก็คราวนี้ในแต่ละ city อะครับผมมีระยะห่างด้วยกันดังนี้นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมจาก A ไป E ตัวนี้เป็น สอง กิโลเมตร จาก A ไป B ตรงนี้เป็น ห้า กิโลเมตรนะครับผมโดยที่ว่าก่อนที่เราจะเดินทางผ่านเมืองไม่ใช่สิจาก A ไป D จะต้องผ่านตัว C กับ E ก่อนเสมอนะครับผมเราไม่มีเส้นที่จะไปตรงกลางตรงนี้นะครับผมเป็น traffic ที่เราเปิดไว้ให้นะครับแค่แค่แค่ส่วนที่เรามีตรงนี้เท่านั้นก็คือตรง edge ตรงนี้นะแล้วคราวนี้เราอ่ะเป็น engineer เป็น network engineer ครับผมเราต้องการที่จะต่อ connection ทุก city เนี่ยให้มันเชื่อมถึงกันนะครับผมเราจะสามารถมีวิธีแบบไหนได้บ้างให้เราเชื่อมทุกทุก city เนี่ยให้เข้าเข้าด้วยกันด้วยการใช้สายเคเบิลที่สั้นที่สุดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบการใช้แบบมองแบบมือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปที่ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเรามี city ตรงนี้นะครับผมแล้วเราต้องการที่จะใช้ในการมองแบบมือเปล่านะครับผมแบบทำแบบมือเปล่าเลยนะเรามีวิธีการยังไงได้บ้างนะครับผมคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามามองเนาะเราก็ต้องดูว่าไอตัว sum ระหว่างทุกๆอันเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องต่ำที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคำว่าต่ำที่สุดเราก็ต้องหาค่าเส้นที่มันหาค่าเส้นที่มันเป็น loop แล้วก็มีค่ามากที่สุดค่อยๆตัดออกนะครับผมซึ่งในกรณีนี้นะครับถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับผมก็จะใช้การมองว่าเอ่อตรงไหนที่เป็น loop และมีเส้นมากที่สุดซึ่งตรงนี้ผมก็จะหาตรงที่มี weight มากที่สุดก็คือตรงนี้นะครับผมระยะสิบกิโลเมตรแล้วก็ตรงนี้เป็น loop นะครับผมสามกับเจ็ดแล้วก็สิบตรงนี้เป็น loop ใช่ไหมก็โอเคตัดเส้นนี้ออกนะครับอ่าตรงนี้เราตัดตัดเส้นตรงนี้ออกแล้วเราก็มาดูต่อนะครับผม ก็ลองหา loop ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้อ่าตัวนี้มี loop นะครับผม สี่ หก เจ็ด ก็ในระหว่าง loop เราก็ตัดเส้นตรงที่มี loop มากที่สุดของ loop ออกนะครับ คราวนี้ต่อไปตรงนี้ก็โอเคมี loop นะครับ เราก็ตัดตรงนี้ออก แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้มี loop ใช่ไหมครับผมตรงนี้ A E แล้วก็ G แล้วก็ตรงนี้นะครับผม เราจะเห็นว่าตรงนี้มี loop เป็นเส้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ตัด loop ออกก็คือ ห้า เส้นเอ่อเส้นที่มากที่สุดของของ loop นี้ก็คือ ห้า นะครับ ต่อไปก็ loop นี้นะครับ แบบนี้นะครับผมตัดออก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น loop นี้ก็จะตัดออกนะครับ อ่าคราวนี้พอเราเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีเส้นตรงไหนที่มันเป็น loop แล้วนะครับผม แต่ว่าในทุกๆอันอ่ะมันเชื่อมต่อถึงกันนะครับผม อันเนี้ยวิธีการแบบเนี้ยก็คือเป็นหนึ่งในวิธีการ minimum spanning tree algorithms นะครับ แต่ว่าการที่เรามองแบบนี้นะครับผมเราไม่ได้เราไม่รู้หรอกว่าชื่อ algorithms มันคืออะไร แต่เนี่ยคือแนวคิดของ minimum spanning tree algorithms เพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเรามาสรุปกันก่อนนะครับผมว่าตัว minimum spanning tree เนี่ยคืออะไรนะครับผมผมขอเลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ ตัว minimum spanning trees algorithms นะครับผมก็คืออจะเป็นยังไงดีนะครับผมเป็นกรุ๊ปของตัว edge นะครับผมที่อยู่ภายในกราฟที่มันเชื่อมถึงกันนะครับผมโดยที่ว่าทำให้มีค่า weight ต่ำที่สุดนะครับผมอันนั้นคือเป็นที่มาว่าทำไมในทุกๆ loop ในทุกๆ loop แล้วเราต้องการที่จะตัดค่าเส้นที่มากที่สุด เพราะว่าเราจะต้องการเอาค่าที่มากที่สุดเนี่ยออกไปเพื่อที่จะเอาค่าน้อยที่สุดเนี่ยเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะได้ค่าน้อยที่สุดนะครับ อันนี้คือที่มานะคราวนี้ด้วยความที่ว่า minimum spanning tree เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งในรูปแบบของ undirect graph และก็ตัว direct graph นะครับผมแต่ว่ามักจะใช้ใน undirect graph มากกว่านะครับ โดยที่ว่าตัว อัลกอริทึมที่เป็นที่รู้จักในเรื่องของ minimum spanning tree นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย สอง ตัวด้วยกันนะครับผมที่ได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือจะเป็น Kruskal's algorithms แล้วก็ Prim's algorithms นะครับ โดยที่ว่าไอ้สอง algorithm ตัวนี้จะมี time complexity เท่ากันก็คือ e log e time complexity นะครับผม โดยที่ว่า e เนี่ยก็คือจะเป็นจำนวนของ edge นะครับ แล้วไอสิ่งที่เราเลือกที่ตัด loop เมื่อกี้มันคืออะไรนะครับ ตัวที่เราเลือกตัด loop ก็คือใช้เป็น Prim's algorithm ตัวนี้นะครับผม อันนั้นคือเป็น mindset ที่เราเลือกที่จะตัดตัวมากที่สุดออกนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอ overview ของตัวสิ่งที่เรียกว่า minimum spanning tree algorithm นะครับ แล้วก็ in the next two videos นะครับผมจะเป็นจะไล่อธิบายแต่ละตัวนะครับผมว่าตัว Kruskal algorithms กับ Prim's algorithms เนี่ยมีการทำงานยังไงนะครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ